ชั่วโมงนี้วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการนะคะสร้างโปรตีนในเซลล์ของเราว่าเวลาที่จะสร้างโปรตีนขึ้นมาจะต้องประกอบมาจากหน่วยโครงสร้างก็คือกรดอะมิโนเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนนะคะถ้าอยู่แบบอิสระก็จะเป็นสายโปรตีนไม่ได้เพราะฉะนั้นกรดอะมิโนนะคะ ที่จะนำมาสร้างเป็นโปรตีนนะคะจะประกอบด้วยกรดอะมิโนตัวไหนบ้างที่จะถูกนำมาสร้างเรียงลำดับยังไงนะคะก็จะต้องถูกควบคุมด้วยรหัสทางพันธุกรรมเนาะเสร็จแล้วนะคะเมื่อเราแปลออกมาแล้วว่ากรดอะมิโนตัวไหนบ้างที่จะอยู่ในสายตัวนี้นะคะเราก็จะนำกรดอะมิโนมาเชื่อมพันธะระหว่างโมเลกุลนะคะเพื่อต่อให้มันเป็นสายที่เราเรียกว่าสายโพลีเพปไทด์เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนต้องมาเกิดเป็นสารประกอบเพปไทด์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าสารประกอบเพปไทด์จะเกิดจากนะคะกรดอะมิโนที่ทำปฏิกิริยากันแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดสารประกอบเพปไทด์เพื่อสร้างเป็นสายโพลีเพปไทด์เนี่ยนะคะเป็นเส้นเป็นสายและเป็นส่วนประกอบในโครงสร้างของโปรตีนเนี่ยกรดอะมิโนนะคะตัวแรกที่วางอยู่นะคะทางซ้ายมือเนาะนะคะเขาจะใช้หมู่ฟังก์ชันที่สำคัญนะคะหมู่นี้อาจารย์เรียกว่าหมู่ หมู่อะไรนะเรียนไปแล้ว ค่ะ คาร์บอกซิลเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตัวแรกเขาจะใช้หมู่คาร์บอกซิล นะคะในการเกิดปฏิกิริยาเสมอนะคะเพราะฉะนั้นตัวแรกที่วางอยู่ทางซ้ายมือเนี่ยเวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยนะคะเขาจะใช้หมู่คาร์บอกซิลส่วนหมู่อะมิโนของเขาตรงนี้เขาจะไม่ได้ใช้ค่ะมันจะมีความอิสระ นะคะไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการเกิดปฏิกิริยาแต่พอเขาวางนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่สองเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ใช้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นวางทางขวามือของอาจารย์เนี่ยนะคะก็จะเป็นกรดอะมิโนที่เขาจะใช้หมู่สำคัญในการมาเกิดปฏิกิริยาร่วมกับหมู่คาร์บอกซิลเขาจะใช้หมู่อะมิโนอ่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้หมู่อะมิโน เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้หมู่คาร์บอกซิลิกกับหมู่อะมิโนมาเกิดปฏิกิริยากันการเกิดปฏิกิริยาค่ะนะคะ ไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะที่มาจากตัวของหมู่คาร์บอกซิลจะไปรวมกับไฮโดรเจนจากหมู่อะมิโนค่ะเห็นไหม ไฮโดรเจนสองอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอมก็จะกลายไปเป็นโมเลกุลของอะไรคะ น้ำ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะสูญเสียออกไปในรูปของน้ำเสร็จแล้วค่ะนะคะคาร์บอนตรงหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยนะคะกับไนโตรเจนตรงหมู่อะมิโนค่ะเขาจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะเขาก็จะเอาอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันสร้างพันธะทำให้กรดอะมิโนตัวที่หนึ่งยึดเข้ากับตัวที่สองด้วยพันธะทางเคมีเห็นไหมคะคาร์บอนกับไนโตรเจนยึดกันด้วยพันธะทางเคมีที่เรียกว่าพันธะเพปไทด์ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สารประกอบเพปไทด์เกิดขึ้นซึ่งสารประกอบเพปไทด์ตัวนี้เป็นสารประกอบที่มาจากกรดอะมิโนสองตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกสารประกอบเพปไทด์ตัวนี้ว่าไดเพปไทด์ไดก็แปลว่าสอง นะคะเพราะฉะนั้นก็มาจากกรดอะมิโนสองตัวสร้างพันธะเพปไทด์กันอยู่นะคะอ่ะทีนี้พอจะสร้างต่อ กรดอะมิโนสองตัวสร้างพันธะกันเสร็จแล้วเห็นไหมคะเราก็จะได้สารประกอบที่เรียกว่าไดเพปไทด์เกิดขึ้นเนาะไดเพปไทด์เกิดขึ้น หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเกิดกรดอะมิโนตัวที่สามเข้ามาต่อสร้างพันธะใช่ไหมคะเพื่อต่อให้มันเป็นสายยาวขึ้นเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนตัวที่หนึ่งเห็นไหมคะสร้างพันธะอยู่กับกรดอะมิโนตัวที่สองเขาก็จะใช้หมู่คาร์บอกซิลแล้วก็หมู่อะมิโนในการเกิดปฏิกิริยาที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้ก็จะก่อให้เกิดพันธะที่เรียกว่านะคะพันธะ เพปไทด์เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือพันธะเพปไทด์ อ่าเกิดแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะกรดอะมิโนตัวที่สามเห็นไหมคะก็จะนะคะมาสร้างพันธะกับกรดอะมิโนตัวที่สองที่วางอยู่นะคะโดยตัวที่สองหมู่อะมิโนเขาใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นหมู่ที่เขาจะเอามาทำปฏิกิริยาก็คือหมู่คาร์บอกซิลิกเห็นไหมคะตัวที่สามก็จะใช้หมู่อะมิโนค่ะเห็นไหมมาเกิดปฏิกิริยาการเกิดปฏิกิริยาก็จะมีการเกิดปฏิกิริยาสูญเสียนะคะน้ำออกไปหนึ่งโมเลกุลต่อการเกิดพันธะเพปไทด์เพราะฉะนั้นกรดอะมิโนตัวที่สองเห็นไหมคะก็จะเชื่อมกับตัวที่สามนะคะด้วยพันธะทางเคมีที่เรียกว่าพันธะเพปไทด์ พอตัวที่สามไปเชื่อมกับตัวที่สี่ต่อเห็นไหมเขาก็จะใช้หมู่คาร์บอกซิลิกหมู่อะมิโนแบบเนี้ย นะคะสี่ไปเชื่อมกับห้าเห็นไหมคะก็จะใช้หมู่คาร์บอกซิลิกหมู่อะมิโนเพราะฉะนั้นเขาจะเกิดปฏิกิริยาสร้างพันธะเพปไทด์แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุดสายเพราะฉะนั้นพอสิ้นสุดสายปุ๊บเนี่ยนะคะกรดอะมิโนตัวสุดท้ายเห็นไหมคะเขาใช้หมู่อะมิโนในการทำปฏิกิริยาสร้างพันธะแต่หมู่ที่มันอิสระอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหม ก็คือหมู่คาร์บอกซิลิก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูในสายของโปรตีนค่ะกรดอะมิโนตัวแรกที่วางอยู่ในสายเขาจะมีปลายของหมู่อะมิโนอิสระเราเรียกว่าปลาย N ปลาย N เห็นไหมคะเขาจะต่อสร้างพันธะไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเขาจะมีหมู่คาร์บอกซิลอิสระอาจารย์เรียกว่าปลาย C เพราะฉะนั้นเวลาเขาต่อเป็นสายโพลีเพปไทด์ค่ะเขาก็จะนะคะเรียงลำดับกรดอะมิโนตั้งแต่ปลาย N ไปสิ้นสุดปลาย C เพราะฉะนั้นในสายโพลีเพปไทด์เขาจะมีหมู่อิสระนะคะตรงปลายฝั่งหนึ่งเป็นหมู่อะมิโนแต่อีกฝั่งด้านหนึ่งจะเป็นหมู่คาร์บอกซิลนั่นเองนะคะเขาก็เลยเรียกว่าปลาย N นะคะแล้วก็ปลาย C เนาะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเป็นสายที่เรียกว่าสายโพลีเพปไทด์นะคะก็คือมีกรดอะมิโนมาต่อสร้างเป็นร้อยเป็นพันหน่วยนะคะพอเราได้สายโพลีเพปไทด์นะคะโปรตีนหนึ่งเส้นอาจจะประกอบด้วยเส้นโพลีเพปไทด์เพียงแค่หนึ่งเส้นหรืออาจจะมาจากเส้นโพลีเพปไทด์สองเส้นก็ได้ก็คือมากกว่าหนึ่งเส้นขึ้นไปก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วแต่ชนิดของโปรตีนนะคะว่าจะเกิดสายโพลีเพปไทด์ทั้งหมดกี่เส้นในโครงสร้างของเขาโอเคนะอ่ะนะคะ